มี2ท่านด้วยกันนะคะที่จะมานำเสนอค่ะ มาจากทั้งสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยี แล้วก็นายกสมาคมโรงแรมกระบี่นะคะ เป็น2กลุ่มที่น่าสนใจมากนะคะ กลุ่ม2ค่ะ ซึ่งผู้ที่จะมา present เนี่ยนะคะ หลายท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ กลุ่มนี้ Thailand Tourism Sustainable Roadmap นะคะ สีประจำกลุ่มก็คือสีฟ้านะคะค่ะ จะนำเสนออย่างไรน่าสนใจอย่างไรนะคะ ทุกท่านเชื่อว่าทุกท่านต้อง ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งตารอทุกกลุ่มแน่นอนนะคะ ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ย ระดมความคิดกันอย่างไรนะคะ แล้วก็สรุปออกมาเป็นเช่นไรนะคะ เช่นเคยค่ะนำเสนอ 8 นาที แล้วก็สอบถามอีกประมาณ 7 นาทีนะคะ ท่านแรกค่ะ ท่านเป็นนายกสมาคมโรงแรมกระบี่นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิชุพันธ์ภูเก้าล้วนศรีสัญญาค่ะ
Testing.
ส่วนอีกท่านหนึ่งเสียงกรี๊ดได้เลยนะคะ สมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยีคุณนรศักดิ์รัตนเวโรจน์หรือพี่จอห์นนูโวค่ะ
เก็บช่องฟ้าเบื้องบน ไว้ให้เป็นเหมือนเก่า เก็บภูเขาเรียงรายไว้ให้จดฟ้าคราม เก็บหมอกงามยามเช้าจางๆ จับอยู่บนทิวเขางามงามให้ยิ่งงาม เมื่อแดดส่องไป สวัสดีครับผม It's all about the moment ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่อง moment การอยู่กับปัจจุบัน การให้ความสำคัญกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตและปัจจุบัน ละทิ้งซึ่งสิ่งที่อยู่ในอดีต แล้วเข้าสู่ความเป็น nature become natural become a human being become alive again ด้วยการท่องเที่ยว แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลไปด้วยกันเพื่อความ sustain ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม ผมจอห์นรัตนเวโรจน์นะครับ เป็นนายกสมาคมเครือข่าย DTEC นะครับ มือซ้ายนะครับ วันนี้จะนำเทคโนโลยีมานำเสนอเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยของผมและก็เป็นนายกเหมือนกันนะครับ คือคุณเมย์นั่นเองครับ
น้องเมย์ค่ะ นางสาววิชุพันธ์ภูก้าล้วนศรีสัญญา นายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงคู่พี่จอนนะคะ
ยังครับยังไม่พูดเดี๋ยวผมจะมีคู่หลายนักร้องแถวๆนี้หลายคนอยู่นะครับคุณมาริสาอยู่นี่ด้วย แต่ก่อนที่เราจะบันเทิงกันเราต้องมาดูกันว่าเราต้องดูแลอะไรกันบ้าง วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่เป็นตัวแทนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมจากทั่วประเทศนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับ หรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะครับประชาชนทั่วไปนะครับ ส่งมอบให้เราสองคนมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมาก เราได้สรุปมาสั้นๆแล้วครับ และได้ประโยคที่สำคัญก็คือคำว่า E to S นะครับ Every E, every environment concerns ที่มีอยู่เนี่ย you have to make it become sustainable, strong and sustainable จริงๆ แล้วควรจะเป็นคำว่า E to double S ไม่ใช่แค่ sustain ในต่อไป ความรู้ต่างๆ ที่เราได้มาใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมาเติมเต็มเราจริงๆ ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกโก้มากครับ เพราะว่าการมารวมตัวกันครั้งนี้ทำให้เราเกิดความเข้าใจที่ว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ขออนุญาตนำเสนอตามหัวข้อดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ จากการเวิร์กช็อปเมื่อวานนะคะ เราก็ได้ตกผลึกมาเป็น 5E อย่างเช่นข้างบนนี้ค่ะ เริ่มจากอันดับแรกค่ะพี่จอนค่ะ evaluation อย่างที่บิดาแห่งการจัดการแห่งโลกนะคะ ที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า you can't manage if you can't measure แปลว่าอะไรคะ เราต้องมีการประเมินผลค่ะ ประเมินผลการกระทบสิ่งแวดล้อมในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศ แล้วก็ คุณภาพของสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่มีอยู่ โดยใช้อะไรคะพี่จอนคะ
ก็คือการใช้เรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามา evaluate ก่อนอื่นทุกท่านนะเราแพ้ภัยตัวเองโดยการที่เราปล่อยให้การประเมินคุณภาพของเราเนี่ยไปตกอยู่ในมือของที่อื่น ไปอยู่บนแพลตฟอร์มอื่น มานานเพียงพอแล้ว ถ้าเราให้การ evaluate นะครับผลกระทบต่างๆของสิ่งแวดล้อมของเรานั้นไปอยู่บนแพลตฟอร์มอื่นอีกเนี่ย that's the last mile แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี การมี จะเป็นแอปพลิเคชัน จะเป็นออนไลน์ จะเป็น web based หรือ whatever เนี่ย เราเห็นทิศทางแล้วว่าการที่จะ evaluate สิ่งที่เป็น relationship กับสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราควรจะมีแพลตฟอร์มที่เป็นของเราเอง ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีข่าวดีจากทาง
ใช่ค่ะ GBDI ค่ะ
ถูกต้องฮะทาง GBDI เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเขาได้ bring factor ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามามากมาย หากว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงการท่องเที่ยวก็ดีนะครับรวมไปถึงอาจจะรวมไปถึงทางด้านกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึง Data ต่างๆ เอามาใส่ไว้ในถังเดียวกัน แล้วก็สร้างแพลตฟอร์มที่เป็นของเรา Imagine นะครับว่าจากนี้ไปการเดินทางที่เราอยากจะให้เกิดนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ ถ้าเราสามารถมีเรตติ้งเชิงคุณภาพที่เป็นของเราเองครับผมครับผม E ที่
ค่ะ
2 ครับ
E ที่ 2 education เราจะไปถึงจุดนั้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าทุกคนในสังคมไม่ได้มีความรู้ ไม่มีความตระหนักรู้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ รวมไปถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการติดอาวุธผู้ประกอบการด้วยค่ะพี่จอนค่ะ
ครับผมเรื่องของ education นั้นเป็นสิ่งที่การที่เราต้องเติมเต็มกันให้ได้ เพราะว่าเราต้องการให้บรรทัดฐานในการที่เราจะรับรู้ในสิ่งนี้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้เรื่องของการ educate หรือการ transfer knowledge ต่างๆนี้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องเน้นอีกทีนะฮะไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการ แต่ว่าประชาชนและชุมชนทั่วไปทุกคนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาทั้งสิ้น รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐนะครับ จริงๆ ในภาพนี้มันมีภาพหนึ่งที่สำคัญมากเลยผมอนุญาตย้อนเพียงนิดเดียวด้านซ้ายมือเนี่ยฮะจะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับมาถึงผู้ประกอบการท่านที่สองนะครับแล้วก็ ประชาชนทั่วไปแล้วก็ภาครัฐเนี่ยที่ทั้งหมดเนี่ยจูงมือเข้ามาสู่สิ่งที่เรียกว่าเป็นดาวอยู่ตรงกลางนี่ก็คือตัวแทนของว่าวจุฬาของคนไทยนั่นเองนะครับ เราบอกว่า this is all something that we have to do together ดังนั้นการ educate ที่ว่าเนี่ยในบรรทัดฐานที่ควรจะมีเนี่ยเราต้อง create this new education methodology ขึ้นมาที่เป็นของเราเอง ที่เหมาะสำหรับคนไทยและเป็นของคนไทยเองจริง ๆ นะครับ แล้วต้องเห็นพ้องต้องด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ และให้มันเป็น national agenda ให้ได้นะครับ ถ้ามันไม่เป็น national agenda เนี่ย criteria ในการเดินทางไปสู่สิ่งที่เป็นความรู้ที่ เรียกว่ารู้เท่าเทียมกันในเรื่องเดียวกันนั้นก็จะได้เกิดประโยชน์นะครับ ใน detail E ที่3ครับผม
Strategy ที่ 3 ค่ะ engagement เราจะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือกัน ความมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน แล้วก็รวมไปถึงการระดมความคิดระดมสมองเพื่อการตกผลึก เกิดเป็นมาตรฐานการท่องเที่ยว มาตรฐานสิ่งแวดล้อม เพื่อก่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ
การ standardize ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่ายังไม่มีนะครับแล้วเราก็เมื่อเราเป็นคนที่มีนะครับถ้าเราเรียงให้ดีนะฮะเราต้องเรียงให้ถูกนะฮะเราต้อง evaluate educate แล้วถึงขั้นในการที่จะเป็น E ที่ 3 นั่นคือการ engagement ในที่สุด eventually เนี่ยเมื่อเรามีความเข้าใจเรียงลำดับตาม 2E แรกเนี่ยการที่เราจะสร้างความเป็น engagement ต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราพูดเรื่องเดียวกัน พูดถึงโลกใบเดียวกัน จุดบกพร่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยในทุกหน่วยงานที่เกิดขึ้นมา ผมไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้อง change เราต้องเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเป็นไซโลกันหมดเลย ผมไปคุยมาเยอะนะฮะ แล้วก็ไปเดินทางไปดูมาเยอะผมก็บอกว่าตกลงเราอยู่โลกใบเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมวิธีในการดำเนินการการจัดการถึงเป็นไซโลและแยกกันอยู่ เพราะฉะนั้นการ engagement ในครั้งนี้เนี่ยภายใต้คอนเซปต์ 2E แรกเนี่ยก็จะนำมาซึ่งในรายละเอียดที่น่าสนใจ ซึ่งถ้ามีเวลาเหลือเนี่ยเราจะลงใน detail ได้ในระดับหนึ่งครับผม E ที่ 4 ครับ
Strategy ที่ 4 ของเราค่ะ efficiency คือการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็รวมไปถึงการบริหารขีดความสามารถในการรองรับ รวมไปถึงของแหล่งท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมค่ะ
บริการ เรื่องของ carrying efficiency อันเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าผมพูดไปนานขนาดนั้นเหรอฮะหรือนาที <laughs> ผมมองเวลาผมตกใจ It's about balance, quality against quantity. If you do not balance ตรงนี้ออกมานะ carrying capacity, if you do not care or you carry เอามาเล่นสองคำเนี้ย it means you're careless. และการที่ต่างชาติเข้ามาเดินทางมาดูบ้านเรา แล้วเราไม่มีคุณภาพ against quantity เนี่ย เขาจะเห็นทันทีว่า you're not caring, you are careless. ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนาทีสุดท้าย economy for you เลยเชิญให้จบเลย
สำคัญมากเลยสำหรับผู้ประกอบการค่ะ Economy ค่ะพี่จอนค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้หลักเศรษฐศาสตร์ในการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ประกอบการรวมไปถึงนักท่องเที่ยว อย่างเช่นนะคะ เราอาจจะมีแรงจูงใจทางด้านภาษี ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ชุมชนที่ทำธุรกิจสร้างการท่องเที่ยวอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เขาได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ การลดหย่อนภาษี การให้ incentive การให้ subsidize การลดค่าธรรมเนียมต่างๆ เหล่านี้เป็นแรงจูงใจค่ะ ที่ทำให้ทุกคนได้มาร่วมกันสร้างสังคมที่ให้เกิดความยั่งยืนกันต่อไปค่ะพี่จอน
ไว้ให้เธอ ให้เธอผู้เดียว
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เข้าสู่ช่วงถามตอบแล้วนะคะ หลายคนบอกว่า 7 นาทีนี้ขอ 2 เพลงได้ไหมคะพี่จอน
ดึงไปหน่อย
<laughs> อันนี้พูดเอง
ผม
พิธีกรอยากฟังนะคะ
ตั้งแน่ใจว่าตั้งเวลาถูกป่ะฮะผมไม่แน่ใจ ผมมันเร็วมากนะกิติ
<laughs> ถูกค่ะถูกถูกถูกค่ะ มีท่านใดอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ฮะ
หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยวไหมคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ อยากจะให้ช่วงวินาทีนี้เป็นวินาทีที่มีคุณค่าสำหรับพวกเรานะคะค่ะ หรืออยากฟังเพลงเนี่ย <laughs> ดูแล้ว ค่ะ
ครับ
ค่ะ ท่านรองกลาง
ฮะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ขอชมแล้วกันนะคะถ้าไม่มีใครถามจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูภาพนี้มันก็มองเห็นว่าวจุฬาเพื่อไปสู่ความยั่งยืนมันก็ชัดเจนนะคะก็ชอบนะคะขอชมเลยว่าเรา ทุกคนนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนเราต้องมีเรื่องของการประเมินนะคะเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเชื่อมเกี่ยวอย่างที่บอกเลยนะคะแล้วก็เรื่องของการประสิทธิภาพและที่สำคัญที่สุดท้ายที่น้องเมย์บอกว่าเศรษฐศาสตร์อาจจะต้องมาพร้อมกับในส่วนของแรงจูงใจก็ต้องฝากท่านรัฐมนตรีไว้นะคะแรงจูงใจที่ผู้ประกอบการจะได้เนี่ยมันก็จะเป็นเศรษฐศาสตร์ที่สร้างความยั่งยืนและแข็งแรงค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรองมากครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ก็ไม่มีใครถามก็ขอเป็นหน้าม้าพอดีอยู่กลุ่มนี้ด้วยฮะครับ ก็คุณจรกับทางน้องเมย์ได้พูด cover หมดแล้ว แต่ว่าขาดกลุ่มหนึ่งคือเราพูดถึงภาคเอกชนที่เราร่วมมือกัน แต่อยากจะเรียนท่านรัฐมนตรีนะภาครัฐบาล ที่ Sustainable Tourism เนี่ยมันไม่ใช่กระทรวงท่องเที่ยวอย่างเดียว มันเกี่ยวเนื่องกับทุกๆกระทรวงเลยผมว่าได้นะฮะไม่ว่าเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงที่หนักที่สุดที่เราคุยกันคือกระทรวงมหาดไทย ผมจริงๆ ขออนุญาตออฟไลน์แล้วกันนะ จริงๆ เราพูดถึงการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบของอพทหรือเรื่องของระบบของมหาดไทยต่างๆ ว่าที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยเนี่ยจะทำยังไง เพราะเราพูดกันในภาคของเอกชนแล้วว่ามาเป็นมากกว่า 10 ปีด้วยซ้ำนะฮะว่าเราอยากทำนู่นทำนี่ เราขับเคลื่อนกัน แต่ก็ต้องขอบคุณนายกโก้นะฮะที่วันนี้เนี่ยเป็นกำลังของภาคเอกชนที่ค่อนข้างแข็งแรงมากในภูเก็ตเลยที่เป็นเสียงอีกหนึ่งเสียงที่จะให้ภาครัฐได้ยินว่าพวกเราพร้อมที่จะไปเรื่องของ sustainable tourism ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ความร่วมมือและ transparency เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ แล้ววันนี้ตั้งแต่ที่ท่านนายกเดินทางมานั่งพูดคุยกับเรานะครับ แล้วก็เราได้ฟังผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ได้ฟัง
จากทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ
ทั่วประเทศไทยทั้งหมดเลยเนี่ยได้มาฟังกันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
transparency เป็นอีกคำหนึ่งที่เราจะต้องใส่เข้าไปในปัจจัยในการที่จะทำงานจากนี้ก็ต่อจากนี้ไป
ค่ะ
ตอนที่เรานั่งคุยกันนะครับพี่กิ่งเราจำได้เราบอกว่าเฮ้ยเราต้องบอกว่ามันไม่ใช่
ก็เพื่อ
player แบบเราหน่วยงานภาครัฐ ถ้าเรามีdashboard แล้วเนี่ยแสดงว่าการมี transparency ในการที่จะมาดู facts and figures เนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าเราไม่ได้ facts and figures จากหน่วยงานภาครัฐ หรือภาครัฐไม่ input มาให้กับเราเนี่ยก็ต้องบอกว่า unfair นะครับเพื่อความแฟร์เนี่ยเราจำเป็น แล้วก็มีผู้พี่สมบัตินะครับได้พูดอยู่ประโยคนึงเรื่องของ มองแบบผมชอบที่เขาพูดนะเขาบอกว่าบางครั้งในการสร้าง sustainable ภายในโรงแรมเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการอันนั้นรับได้ แต่พอเขาพูดให้เห็นภาพว่าแต่มันมีนอกโรงแรมอยู่ด้วย การสร้างความ sustain เนี่ยถ้าเราไม่ได้ data ทั้งสองฝั่งเนี่ย how can we together become a sustainable หรือเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องของคุณภาพร่วมกัน เพราะว่า it's not just about inside, it's also about outside and inside ในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
อีกเรื่องหนึงที่เราพูดไปแล้วก็ตั้งเป็นข้อคิดขึ้นมาว่าถ้าเกิดเขา considered to be เขาเรียกว่า quality tourist ที่เขาเข้ามาในประเทศนะ win strategy ของเขาคืออะไรนะครับที่เขามาจ่ายตังค์มากกว่าปกติเนี่ย win strategy ที่เขาจะได้กลับไปคืออะไรมีทางทีมจาก Adventure ผมจำชื่อไม่ได้เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเขารู้ว่าเวลาเขามาเที่ยวเราเขารู้ว่าเขาได้เป็น present เขาได้เป็น present โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นชาว
ในการเดินทาง
ในการเดินทางเขาได้รางวัลจากการที่เขามาท่องเที่ยวในประเทศที่มีเรื่องของความยั่งยืนเป็นลำดับแรก ขอเป็นลำดับแรกนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวจากนี้ไป ไม่ใช่ลำดับที่ 5 พี่เก่งครับ
ขออนุญาตพูดนะคะจริงๆแล้ว ขออนุญาตชมกันเองอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ present ได้ดีมากทั้งคุณจอแล้วก็น้องเมย์นะคะ
ครับ
แต่ว่า ขออนุญาตเสริมอีกนิดเดียวค่ะนะคะอาจจะเป็นจุดเล็ก
ครับพี่เก่ง
ๆ แต่อีกหน่อยมันจะกลายเป็นจุดใหญ่เป็น dot ใหญ่ของวงการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเราก็คือเรื่องของการศึกษา สิ่งที่เรากำลังพูดคือกำลังพูดถึงเรื่องการประกอบการณวันนี้นะคะ แต่สิ่งที่เราต้องมองย้อนกลับไปหรือมองไปในข้างหน้าในอนาคตไม่ข้างน้อยมองไปข้างหน้าในอนาคตอีก 20 30 40 และ 50 ปีนะคะ ก็คือทำยังไงเราถึงจะ sustain สิ่งพวกนี้ได้ จะต้องเกิดจากกระทรวงศึกษาธิการด้วยจริงไหมคะ เราจะต้องให้เด็กๆ
ครับ
เราต้องปลูกฝังเขาตั้งแต่วันนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น goal ของพวกเรากิ่งเชื่อว่าเหมือนกันทุกคนในห้องนี้ก็คือว่า เราต้องการคืนความสุขให้กับโลกใบนี้ คืนความสุขให้ all mankind and คืนความสุขให้ this world นะคะ ให้ทุกคนมีความสุขอยู่บนโลกที่สวยงามใบนี้ของเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เก่งครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวต้อง
จริงๆเมย์ต้องขอบคุณเวทีTTC
ค่ะ
ด้วยนะคะที่ได้
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีครับ
สร้าง
ครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ก็ ขอขอบคุณคุณจรกับน้องเมย์นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ลงอย่างนี้เลยได้ไหมฮะ <laughs> ผมไม่รู้สึกยืนสูงๆมากเลย
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ก็จริงๆเรื่องที่พูดมาเรื่องของรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อม ก็เป็นนโยบายของท่านนายกอยู่แล้ว เราประกาศว่า ปี 64-65 เป็นเรื่องของ BCG Bio Circular and Green
ครับ
นะครับ แล้วกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของเราโดยการกรมการท่องเที่ยวเราทำเรื่องท่องเที่ยวสีขาว ซึ่งเราจะล้อกันอยู่แล้วตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณที่มาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผมจะ นำ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไปเสนอให้ท่านนายกได้รับทราบ เพราะท่านนายกก็มอบหมายให้ผมมาเก็บข้อมูลทั้งหมด แล้วก็นำส่งท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีค่ะค่ะ
ผมขออนุญาตนิดเดียวครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวสีขาวผมได้มีโอกาสในเข้าไปเข้าร่วมกันนะการมีธรรมาภิบาล เป็นสิ่งที่เป็นคุณค่าอย่างหนึ่งที่สามารถ reflect ออกมาได้ ธรรมาภิบาลดังกล่าวเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีมากนะครับแล้วก็ผมจะคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องเติมเต็มเข้าไปใน presentation ของเราคือการมีธรรมาภิบาลด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อย่าลืมนะคะเป็นวัน World Oceans Day ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนได้ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็อนุรักษ์ท้องทะเลของเราด้วยค่ะ
นิดนึงครับ
ก็ ค่ะ
ถ้าว่างนะฮะตอน5 โมงเย็นสงสัยจะไม่อยู่กันแล้วฮะเราจะฉลอง World Oceans Day จะชวนเด็กๆในเมืองภูเก็ตมาร้องเพลงเพื่อทำพันธสัญญากับเรากับมหาสมุทรอันดามันครับผมถ้าว่างแวะมาที่ด้านหน้าของ Club Med ได้นะครับถ้าสะดวกนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่จอนและคุณเมย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Sustainable Roadmap นะคะกลุ่มที่2ค่ะ